สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษาสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยนั่นเองวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาครับวันนี้เราอยู่กันกับกบคิ้วบ่าวจันของดีจากสปป.ลาวเพื่อนบ้านเรานั่นเองน้าหนวดเคยรีวิวกบยางไปแล้วหนึ่งรุ่นมาชมแพ็กเกจกันก่อนเลยแพ็กเกจตัวนี้ก็เหมือนกับเจ้ากบยางเลยนะครับน่าจะใช้แพ็กเกจรวมกันนั่นเองนะครับก็ด้านบนก็เป็นโลโก้บ่าวจันแล้วก็รายละเอียดการติดต่อนะครับสามารถติดต่อได้นะครับตามรายละเอียดด้านบนนี้ส่วนด้านหลังไม่มีอะไรครับว่างๆนะครับก็นี่ก็คือแพ็กเกจของกบคิ้วบ่าวจันครับมาเริ่มที่การสัมผัสแรกสำหรับเจ้ากบคิ้วบ่าวจันกันเลยกบคิ้วตัวนี้ก็เป็นกบคิ้วกบกระโดดนั่นแหละนะครับของค่ายบ่าวจันจากสปป.ลาวนะครับโดยสเปคเนี่ยขนาดเซตไว้สามเซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่เจ็ดกรัมประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นั่นเองนะครับตัวนี้ก็มีการลงสีลวดลายนะครับก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทางค่ายบ่าวจันเลยแล้วก็ใช้พู่นะครับพู่ยางเนี่ยก็เลือกสีให้เหมาะให้ตรงกับสีที่ลงกับตัว body ด้วยนั่นเองเหมือนจะมีลายเซ็นด้วยนะก็เป็นงาน handmade นะครับจากสปป.ลาวนั่นเองนะครับก็ถือว่า หลายๆคนนะครับ เอฟ ซี หลายๆคนก็พิมพ์มาบอกน้าหนวดว่า action ดีนะครับก็อยากให้น้าหนวดลองดูน้าหนวดจัดการรีวิวให้ก่อนเลยเผื่อมี เอฟ ซี อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี จากสปป.ลาวอยากดูด้วยนั่นเองนี่คือสัมผัสแรกนะครับของเจ้ากบคิ้วกบกระโดดบ่าวจันครับมาเช็คสเปคกระดาษเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักกันบ้างน้ำหนักของเจ้ากบคิ้วกบกระโดดบ่าวจันตัวนี้เซ็ตไว้อยู่ที่เจ็ดกรัมถึงแปดกรัมนะครับเท่าที่น้าหนวดทราบข่าวมาไปดูครับน้ำหนักจริงอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งแปด กรัมนะครับก็ถือว่าอยู่ในสเปคที่เซตไว้นะก็โอเคเลยแหละสำหรับน้ำหนักมาต่อกันที่การทดสอบการลอยน้ำของเจ้ากบคิ้วกบกระโดดบ่าวจันกันบ้างด้วยน้ำหนักเจ็ดกรัมนิดๆกับ body ขนาดสามเซนติเมตรถ้าน้าหนวดคาดการณ์ก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะจมนั่นแหละนะครับแต่จะจมแบบ balance นะเอาไปนี่แน่นะครับมันเป็นการจมแบบ balance จริงๆด้วยนะครับนี่ก็คือการทดสอบนะครับการลอยน้ำของกบคิ้วกบกระโดดบ่าวจันครับมาดูต่อที่เรื่องของลักษณะ body กันบ้างตัวนี้เป็นกบคิ้วกบกระโดดที่เป็นงาน handmade นะครับมีการลงสีมาในลักษณะเป็นเฉพาะทางของทางค่ายนะครับน่าจะเป็นงานเหลามือนะตัวนี้ถ้าหนวดคาดการไม่ผิดแล้วก็มีลายเซ็นของเจ้าของผลิตภัณฑ์หรือว่าบ่าวจันเนี่ยอยู่ด้านบนด้วยนั่นเองนะครับก็มีรายละเอียดของการลงสีเนี่ยที่ค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องของการสะบัดสีนะครับขนาดเนี่ยน้าหนวดคาดการณ์ว่าน่าจะนิดๆนะครับขยับนิดๆก็อยู่ที่สามเซนกว่าๆนั่นเองนะครับความยาวของ body นะครับส่วนความกว้างเนี่ยนะครับของบ่าวจันตัวกบคิ้วกบกระโดดตัวนี้อยู่ที่สองเซนติเมตรนะครับนี่คือความกว้างแล้วก็ไปดูต่อที่ความสูงของ body กันหน่อยนะครับความสูงของ body วัดจากหลังถึงท้องก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตรนั่นเองส่วนความยาวเต็มตัวนะครับจากด้านหน้าจนถึงด้านท้ายของตัวเบ็ดเนี่ยก็จะอยู่ที่โดยประมาณ เจ็ดจุดสาม เซนติเมตรนั่นเองนะครับนี่คือความยาวเต็มตัวของเจ้ากบคิ้วกบกระโดดบ่าวจันแล้วก็การสัมผัสนะครับเนื้อสัมผัสต่างๆก็ถือว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของสีสันวิธีการลงสีนะครับมาต่อกันที่รายละเอียดของตัวชุดเบ็ดนะครับตัวชุดเบ็ดชุดนี้เป็นชุดเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับมีการประกอบ split ring อยู่ที่ห่วงนะครับของตัว body ก่อนแล้วก็มาคล้องที่ตัวก้านเบ็ดนั่นเองเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ ตัวนี้นะครับที่ก้านเบ็ดก็พันด้วยตะกั่วฟิวนะครับแล้วก็หุ้มด้วยท่อหดเก็บงานเก็บความเรียบร้อยมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ตัวท่อกาดเนี่ยที่ให้มาเป็นท่อยางนะครับไม่แน่ใจว่ามีสีเดียวหรือเปล่านะครับถ้าเป็นสีอื่นก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยหรือเปล่ามีการผ่าท่อกาดมาเรียบร้อยทั้งสองข้าง คือว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับไม่ต้องไปผ่ากาดเพิ่มแล้วนะครับนี่คือรายละเอียดการเก็บชุดเบ็ดถือว่างานเรียบร้อยดีครับสำหรับกบคิ้วกบกระโดดบ่าวจันครับและนั่นเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับเจ้ากบคิ้วกบกระโดดบ่าวจันนะครับขอบคุณอีกครั้งนะบาสนะครับที่ส่งสินค้าจากสปป.ลาวนะครับประเทศเพื่อนบ้านมาให้น้าหนวดได้รีวิวเพื่อศึกษากันนั่นเองทบทวนสเปคของกบคิ้วกบกระโดดบ่าวจันกันอีกสักครั้งนะครับขนาดสามเซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่เจ็ดกรัมประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ แน่นอนว่ามั่นใจว่าน่าจะมีหลายสีนะน่าจะไม่ได้มีสีเดียวแล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆคนนะครับบอกน้าหนวดมาว่า action ดีมากนะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวน้าหนวดอาจจะเอาไปลองใช้ดูบ้างนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับการศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันสำหรับการรื้อนะครับให้รู้นั่นเองนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้น้าหนวดกับเจ้ากบคิ้วกบกระโดดบ่าวจันลาไปก่อนบ๊ายบายปูนปูน